ของพรานพล ทั้งรอยเท้าเก่า ขี้เถ้าจากกองไฟ และซากสัตว์ที่ถูกล่าทิ้งไว้ แต่ที่น่าแปลกคือ บางซากเหมือนถูกฉีกกระชากด้วยเล็บที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ดูนี่สิ เนื้อมันไม่ได้ถูกตัดด้วยมีด มันถูกฉีกด้วยเล็บใหญ่ๆ อะไรบางอย่าง พรานมีเอ่ยเสียงเครียดๆ หรือว่ามันจะเป็น ลุงแสงเอ่ยขึ้นเบาๆ เสือสมิง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบลง เสือสมิงคือตำนานของพรานที่ล่ามาหลายชั่วอายุคน ว่ากันว่ามันคือเสือที่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้ มันฉลาดเจ้าเล่ห์และกระหายเลือด พวกเขาเริ่มระแวงและ